อ่าครับมื้อนี้บ่าวจารย์ มาพ้อ หมอยาครับ เพิ่นเลยว่า อ่าสิพาไปเบิ่ง ต้นตุ่มกาขาวว่าซั่นว่าเฮ้อ อ่าบ่าวจารย์ก็ได้ยินมาโดนแล้วครับ อ่า เล่าก็เลยว่าสิพาไปเบิ่งต้นตุ่มกาขาวว่าซั่นว่า บาดนี้สิไปสอเราเด้อบาดนี้ ตุ่มกาขาวเนี่ย มันเป็นยาอีหยังบาดที่นี่สิสอเพิ่น นะครับเพิ่นเป็นหมอยาเก่าเพิ่นเป็นป่าชาวบ้านเก่าๆ จะเลยพอดีครับมาพ้อเพิ่นก็เลยได้ให้เพิ่นพามาเบิ่งครับ อ่าเดี๋ยว เพิ่นยืนจับขาอยู่ครับเดี๋ยว จะฝ่าเด้อตาเด้อ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะก่อนครับ อ่าเบิ่งลักษณะใบเบิ่งต้นแล้วจังสีสอเพิ่น โอ้มันมีหน่วยอยู่ตัวนี่ มันมีหน่วย หน่วยตุ่มกาขาวโอ้หน่วยใหญ่ครับ จะเป็นลักษณะจังสีครับแต่ว่าอยู่สูงจังน้อย บ่าวจารย์บ่สามารถสิเอาดึงกล่องซูมลงมาได้ครับ เพราะว่ากล่องกล่องน้อยครับบ่าวจารย์มันท่านมีเงินซื้อกล่องใหญ่อยู่ครับ หมากจะเป็นลักษณะจังสีครับมีหน่วยสุกพอดีครับสองหน่วย
ของสามหน่วยละ
อ่ะ
สามสี่หน่วย
สามสี่หน่วยบ่ตา
ห้าหน่วยเด่นมัน
เดี๋ยวเบิ่งหน่วยมันซะก่อนเนาะ
อืมคือห้าหน่วยพุ่นละหกหน่วยเจ็ดหน่วยพุ่นละ
โอ้ยังหลายหน่วยอยู่ครับ
เออ
มันพอดีนะครับได้เห็นหน่วยมัน บางท่านบางคนก็ว่าบ่าวจารย์ไทยเบิ่งให้ชัดๆแน่
มีลูกมีอย่างว่าไงมีลูกมันอยู่
อ๋อ
เป็นลูกมันสุกเดียวละ
พอดีเห็นหน่วยมันสุกอยู่เป็นลักษณะจังซี่ครับ เดี๋ยวสิ ใบก็เป็นใบจังซี่เด้อพี่น้องเด้อสังเกตครับ ต้นตุ่มกาขาว ผู้เฒ่าโบราณว่า ต้นตุ่มกาว่าซั่น เดี๋ยวจะเฝ้าได้ตาได้เลยจังไงสิสอบเบื้องต้นมันกัน โอ้เกิดอยู่ในป่าเป็น สมุนสมุนไพรธรรมชาติตัวนี้ เอาบานนี่สิมาก <coughs> สิสอได้บานนี่ อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าเบื้องใบอีกกัน นี่ใบใบตุ่มกาครับ โบราณเพิ่นพาอื่นตุ่มกากับตุ่มกามา ว่ามีมาอย่างไรจังสิสอเรา เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาก่อน บ่าวอาจารย์ว่าพอดีมาพอก็เราก็ พามาเบิ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับบาทนี้บ่าวอาจารย์สิไปสอได้ครับบาทนี้ สอบ <coughs> บาทเช่าบ้านนะครับ โอ้แม่งสีนักก็ไรยุ่งก็ไร <coughs> บาทนี้ สีสอแล้วก่อนสีสอถามซื้อเราจะก่อนครับเริ่มซื้อแล้วแม่ซื้อไว้จังไดก่อนครับ
คือว่าสุบันเทศสัง
โอ้ พ่อสุบันเทศสัง
เออ
ครับอันนี้เพิ่นเป็นปราชญ์ชาวบ้านเก่า นะครับเพิ่นสิ ได้ถามว่า <coughs> ต้นตุมกานั้นเป็นมาอย่างไรเพิ่นยังเอิ้นต้นต้นตุมกา
อันยังต้นนั่น บ่ทันเฮาดักเอาโลด
อ่า
บ่จากต้นมันมาทางไหนได้บ่จากมันจากว่าเป็นยาตอนละ
เออ บานี้ เออผมจักว่ามันเป็นยาอย่างตาบ่เนี่ย
เป็นยาเฉพาะงู
โอ
งูกัด
้ เป็นยางูกัด
เออบ่ยางูตอดยางูกัด
โอ้งูกัด
เออ
อ๋อ
บางครั้งมันได้ยินผู้เฒ่า ผู้เจ้าลงรับไปแล้วเจ้าเอาให้ฟังว่า ต้นกงกาเป็นยาเด้อเป็นยางู
อ๋อ ครับยางู
อืมสมัยจอดฟ้อนกับ ลิงคือกำลังละกันกันนั่นนะกับจอดฟ้อน
โอ้ โอ
ตอนมัน้ นั่นกันจอดฟ้อนนั่นมากัดมาแห่นเอา ต้นตุมกาไปใส่ บาดอันปากงู เลยขึ้นมาเป็น
โอ้
อันนั้นคือเก่าเป็นหมูเขานั่นล่ะ
โอ้สมัยแต่ก่อนนี่
สมัยตะกอนบ่มีมีมีผ้า
โอ้งูงูกับจอนฟ้อนไปสู่กัน
สู้กัน
เออ แล้วบ้านนี้ ยังกัดก้อนบ้านนี้
ฮะงูกัดก่อน
โอ้งูงูกัดจอนฟ้อน
เออ
อ่าบ้านนี้เฮ็ดจังไดมันยังค่อย มากัดมาแห่เอาต้นนี้ไปเฮ็ดไดก็ว่า
หมูมันนั่นน่ะมามาแหนเอา
โอ้หมูมันมาแห่เอา
เออไม่ไปพวกกัน
โอ้มาแห่เอาไปปัวกัน
เออ
โอ
ที่ไปที่มากันรู้ซ้ำนี่ละ
้ โอ้
อืม
แสดงว่า ต้นตุมกาเนี่ย <coughs> เปียกมันเปียกตุมกาเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เห็นว่าเนี่ยเปียกเปียกต้นมันเห็นปะ
ครับ
อ๋อโอ้ยพี่โอ้ยพี่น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 ี่เปียก มาแห่เอาต้นมันเนี่ย
ต้นมันนี่
อ่า แห่แห่แห่เอาต้นแล้ว
ไปเป่างูเป่า
เอา
หมูมันน่ะละ
โอ้
เดี๋ยวขึ้นมา
งูเดี๋ยวว่านะเรื่องงู กับจอนฟอนสู่กัน
เออ
อ่างูกัดจอนฟอน
เออ
บ้านเนี่ยจอนฟอนได้นอนจะงองอยู่หัน
แล้วกองหางหมูก็พอกกันเลย
บ้าน
หมูมันก็ตุนนี้ไปหัวหมูเจ้าของ
โอ้หมูจนหมูจนฟ้อนไม่เห็น
เออ
ก็เลยมาเห็นเอาต้นไม้ต้นนี้
เออ
เห็นเอาต้นตุ้มกาเนี่ย
เออ
อ่าเอาไปเอาไปพูดใส่หรือว่าไป
ไปพูดใจหันละ
ไป โอ้เอาไปเอาไปยำยำไปพูดใส่กัน
เออ
ว่าจนฟ้อนเลยขึ้นมา
ขึ้นมาได้เออ
อ้าว แสดงว่ามันเป็นยาดับพิษตัวนี้
ยาดับพิษ
โอ้พวกกระสอบพิษยาดับพิษ
เออ เออ
อ๋อนี่แหละครับ บาดได้แทบบาอาจารย์ก็ได้ยินมาตั้งแต่นิทานผู้เฒ่าโบราณได้ยินพ่อแว่วแหละครับว่าต้นตุ้มกาเนี่ย เป็นยาขับพิษเด้อว่าท่าน บาดนี้ <coughs> จอนฟ้อนงูกับจอนฟ้อนไปกัดกัน บาดนี้จอนจอนฟ้อนตัวหนึ่ง เลยตายจังงองอยู่หัน
เออ
จักตายในยั่งบ่ท่านว่าหมูมาเห็นบ่เนี่ย
หมูมาเห็น
อ่ามาเห็นกับแขนต้นตุ้มกาเนี่ย
ไปปัวหมู
เอาเอาไปบัวหมู โอ้แสดงว่าไม่ยำยำเราไปพูดด้วยกันเนาะ
เออ
แต่ไม่แต่ก่อนผมมีมีดเลยเนาะ
มีมีด
อ๋อไฟว่าไฟว่าจนพ่อมีมีด
จังหวะสันตัว
<laughs> บ่เลยแหนเอาบ่
แหนเอา
โอ้ไปแหนเอา
แต่เมื่อเขาเขาถือข้าง
เออเขายังไงบ่เนี่ย
เขาทางให้ตะเวน ไม่ไปถึงเงาเจ้าของ
โอ้ไม่บ่ให้ถึงเงาเจ้าของ
เออไปทำเงาเจ้าของ
เออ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  บานให้ไม่แหนเอา
ไม่เห็นเอา
แสดงมันต้องเบิ่งตะเวนซะก่อนเนาะ
มึงตะวินก่อน
ว่าเงามันไปทางไหน
เออ
อ๋อบ่ให้เงามาทับเจ้าของ
ไปมาทำเจ้าของเงาต้นไม้นี่เด้
โอ้เงาต้นไม้เนี่ย
เออ
อ๋อต้องให้มีที่แกง
เออ
เดี๋ยวไม่แหนเอาต้นตุ้มกาแหนแล้วไปเป่าใส่หมู
เออ เป่าแต่มู
หมูได้ฟื้นขึ้น
ฟื้นขึ้น
อ้าว โอ้มันมีมาแต่โบราณตัวนี่ท่านว่ามันนี่ท่านเบาเหรียญแม่นหลีตัวนี่
แม่ลีนเหรอ
อ๋อเพิ่นได้บอกว่า มันเป็นยาดับพิษเด้อบัดที
เออ
อ่า แล้วบัดที่นี่ <coughs> บ่าวจารย์เคยไปสอบป่าชาวบ้านอยู่ผู้หนึ่งเด้อบัดเนี่ย
เออ
อ่าบัดนี้ผู้นี้ได้ยินนิทานมา
เออ
บ่าวจารย์ไปสอบป่าชาวบ้านผู้หนึ่งแล้วว่าว่ามันเป็นยาดีเด้ว่าท่านว่า ยาดีแนวใดตาว่าท่าน อ่าเถ่าพ่ออย่างน้อลืมสื่อเราสละเคยสอบไว้แล้ว
ผมจะพิเคราะห์
บ่ยังวิเคราะห์
เออ
เออโอ้
ผมจะพิเคราะห์พญาแดงนั่นละพญาแดงไล่นั่นละ
เออบ่ยัง โอ้บ่ยังไปแดง
เท่านั้นยังว่าคล่องคักนั่นยังจักคัก
เออตอนนั้นนี่ว่าเออเมียนเมียนเมียนลืมสื่อแล้วสื่อ
เออเท่านั้นพญาพิเคราะห์
เจ้าจื้อสื่อเลยเนาะ
เออ
เออไป <coughs> เพิ่นบอกว่าคนเป็นนั่นเพิ่นว่าสามตุ่มเนี่ยบาทนี่เนี่ย
เออสามตุ่มจุด
เออสามตุ่มเนี่ยเอาสามตุ่ม เป็นยาแก้ปวดไขคอปวดกระดูกว่าซั่น
เออ
อ่าเราเราได้ถามว่าเฮ็ดจังไดล่ะตาสมัยแต่ก่อนนั่นหักตุ่มกาก็อยู่ในยากุมยาฝนเขาเจ้าเด้
แมน
บาดที่นี่เพิ่นว่าคันปวดกระดูกปวดคอ อ่าหรือว่าคออักเสบ นี่ละหรือว่าภาษาบัดนี้ว่าคออักเสบไขปวดคอปวดกระดูกเนี่ย ให้เอาสามตูมเด้อว่าท่าน ตูมยังแน่ละตาวะ เอาก็มีตูมตัง
เออ
อ่าก็มักตูมมันบ้านเฮา
เออกระตุ้มกา
กะตูมกาสามตูมเนี่ย
เออ
ให้ให้เอาแกนมันว่าท่านว่าให้เอาแกนมันเด้อหรือขุดหากมันก็ล้างสะอาดมาพาพาพา ย่างละสามกีบ อืมผู้เฒ่าวางแค่นี้
วางท่านละ
เออให้ข้าวสามย่างละสามกีบเอามาต้มใส่กัน อ่าพวกปวดคอปวดกระดูกเนี่ยเกี่ยวกับไขคอว่าท่านแก้ปวดคอปวดกระดูกเด้อว่าท่าน
พญาพิเคราะห์เขาเคยเป็นสหายมาแล้วเขาก็เลยรู้จัก
โอ้พ่อใหญ่พี่คอเราเคยเป็นสหายมาแล้วโอ้ยข่อยลืมหนังสือแล้วพ่อใหญ่
เออ พญาแดงนั่นละ
โอ้ซื้อแทนพ่อใหญ่แดง
เออพญาแดงไล่เขาเอิ้น
เออแต่ว่าเรา บ่เราไปหรอบ่
ไปแล้วไปหลายปีแล้ว
โอ้ ไปไปหลายปีแล้ว
สิบกว่าปีหมดละแต่ทราบปีหมดละ
เจ้าก็จื้อได้ก็ข่อยเนาะ
เออ
เออ
เจ้ากลับมาก็พญาแดงก็ อันพญา
โอ้พ่อใหญ่แดงไว้อิดสมัยนั้น
เออพญาแดงกับอันเขา อัน บุญมีเอฟนั่นก็เป็นลูกเขยเพิ่น
อ๋อ
เลี้ยงเป็นลูกสาวเพิ่นหลานสาวเพิ่น
อ่าอ่าบาทที่นี่เราเลยว่า ถามเอาใบมันเป็นยาบ่ใบก็เป็นยาคือกันว่าท่านเป็นยาแนวใดว่าท่านดอก
เออ
อ่าเราบอกสู่ฟังว่าใบมันเนี่ย อ่าเก็บเอาใบมากำมือหนึ่งก็มาตำไปใส่หน้าบุจุจักหน่อยเนี่ย อ่าแต่ว่ามันเป็นซ้ำเป็นบวม
เออ
อ่าเป็นซ้ำเป็นบวมก็เอามาโปะไว้ว่าท่าน
อืม
อ่า ลาทาต้ม ไอ้ใบนี่ใส่ไผ่นอกเด้อว่าท่าน บานี่แกนมันเนี่ย อ่าสามตูมตูมกา ตูมตังตูมบ้านตูมบ้านนั่น
ตัง
บักตูมใบเขาของเด้เนาะ
ตูมฮะ เออ
เออสามตูม ให้เอาแกนมันมาพาเป็นซีกๆอย่างละทอๆกันสามซีก เอาไปเฮ็ดหยังเลยตาเอาไปต้มกินน้ำมันเด้อว่าท่าน
ไขคอ
เออเกี่ยวกับปวดคอปวดกระดูกก็ว่าสิเด้เนาะ
เออ
เออโอ้
ที่สว่างท่านละ
เราก็เจ้าก็ชื่อได้คือกันข่อยเนาะ
คืออะไรอยู่เท่ากับว่าฟังบ่เท่าเสียแต่ถ้าเท่าเป็นคนอยู่พุ่น
โอ้ โอ้เสียอย่างเดียวแต่เราไปก่อนเนาะ
บ่ไปเนี่ยเท่าแม่ก็ไปตัวนั้น
เนาะ <laughs> แม่นไปอยู่คำโลกว่าที
เท่าก่อนไปก่อนเนาะ
เออยากันตายมันมีเลยเนาะ
ว่าอย่างการเมืองเบิดเท่านั้น
ว่าเออเอาเอาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์ได้มาได้สนทนา อ่าจากปราชญ์ชาวบ้านเก่าๆปล่อยยังก่อน
ปัจจุบัน
พอสุบันปัจจุบันอยู่บ้านไหนก่อน
อยู่บ้านสุมุท่า
อยู่บ้านสุมนท่าโอ้บ้านสุมนท่าเนี่ยมีป่าชาวบ้านหลายอยู่เด้ อ่ามือนั่นก็ไปสอยย่าย ไอ้หยังบ่ลืมซื้อแล้วสิละ
โอ้
อ่า ไปสอยอย่างลักบ้านสมุนท่าอันนี้กับป่าชาวบ้านทำสมุนท่าคือกัน
เออ
เพิ่นอยู่ในดงในป่าครับพี่น้องเพิ่นเลยหูจักหวานจากยา
มาอยู่นี่ได้ปีห้า ปีอันยี่สิบห้า
โอ้พูน
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ครับตั้งแต่สมัยอยู่ป่าเป็นต้นนี่
เออจะหายออกไหมไหม
อ่าเพิ่นเลยหูจักต้นสมุนไพรต้นยาหลายๆอย่างครับพอดีบ้าอาจารย์ก็เลยได้มาสนทนา อ่าจากป่าชาวบ้านเก่าๆฟังไว้ด้วยพี่น้องเด้อต้นหมากตุ้มกา นะครับ อ่าเป็นยาขับพิษ เอาเปียกมันอ่าตำนานมันมาจากงูกับพังพอนว่าท่านเขาเข้าแล้ว
เออ
บานี่เฒ่าพ่อใหญ่อ่าหมอยาเก่าผู้เล่าลวงลับไปแล้วเราก็เลยว่าขันปวดคอปวดกระดูกเนี่ยเอาสามตุ่มเด้อ อ่าตุ่มกาตุ่มตังตุ่มบ้าน อ่าย่าง
ขันเมียขันเมียตัวหนึ่งก็ให้ดีเด้อบัดเมียอันไหนมันคู่กันอยู่นี่
ฮะ เออต้นหยังบัด
มันมีอยู่เฮือนไม่ สารโดเด
โอ้เป็นไงเนาะผู้เฒ่าโบราณ
โอ้ใบใหญ่ๆซื่อๆนี่
บ่
เออใบใหญ่ซื่อเลยมันสารบ่มันสารบ่มันสันเตี้ยเด้อสารโดเด
อ่า ต้นสาร โอ้ต้นสารไงน่ะ
เออสารโดเด
โอ้ใครมีต้นนั้นมาใส่ก็ได้คือกัน
ได้อันตัวนั้นก็ได้ตัวนี้ก็ได้อันเดียวกัน
โอ้แสดงว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน
กัดงูคือเก่า คุ้มเดียวกัน
นั่นแหละครับนี่คือได้ข้อมูลจากป่าชาวบ้านแล้วครับ อ่าสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวพระอาจารย์อ่าสิพาเบิ้งอีกรอบนึงนะครับ อ่าวันนี้ขอบขอบคุณพ่อยังก็
พอสุบัน
ขอบขอบคุณพ่อสุบันอ่าที่มาให้ อ่าความรู้นะครับป่าชาวบ้านเก่าๆบ่าวอาจารย์กับไปหาศึกษาจังซี่แหละครับมาเว้าสู่พี่น้องฟัง
เออ
เมื่อนี้ได้ตัวแท้เพิ่นมา
ครับครับ
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ครับอ่าบ่าวอาจารย์กับพ่อสุบัน
ครับ
สนทนากันไว้ซ้ำนี้กันครับ
ครับ
อ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามบ่าวจารย์ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าครับสวัสดี ครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่ารอบนอกอีกรอบหนึ่งครับ ครับ ครับ อันนี้หมากตูมกาครับ ตูมกาขาวครับ ลำต้นจะเป็นลักษณะนี้โอ้ ตูมกาขาวครับ